สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Kheaw Movies Channel กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ที่ลงโรงฉายอยู่ในขณะนี้ รวมไปถึงภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าใหม่ในสัปดาห์นี้ด้วยครับ ข้อมูลอัปเดตทั้งหมดจะอัปเดตถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะ เริ่มกันที่ Superman Legacy ของผู้กำกับ James gunn ภาพยนตร์เรื่องแรก dcu ครับทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว สี่ร้อยหก ล้านเหรียญ จากทุนการสร้าง สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนนะครับ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เรื่องถัดไป Jurassic World Rebirth ทำรายได้ไปทั่วโลกมากถึง หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ จากทุนสร้างเท่ากับ ซูเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านรายได้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับ Jurassic World Rebirth ในภาคนี้ ทำรายได้เกินจุดคุ้มทุนแล้วก็กอบโกยกำไรมากกว่า สองร้อย ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับจักรวาลไดโนเสาร์ของเรานะ เรื่องถัดไป I Know What You Did Last Summer เพิ่งเข้าได้ สาม วันเลยครับ ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ จากทุนการสร้าง สิบแปด ล้านเหรียญ ก็ยังขาดอีกประมาณร่วมๆ ยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะเริ่มทำกำไรได้อย่างเต็มตัว เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับเรื่องถัดไปครับ F one the Movie ทำรายได้ไปแล้วทั่วโลก สี่ร้อยหกสิบ ล้านเหรียญ จากทุนการจัดสร้างที่ค่อนข้างสูงเลยประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงตรงนี้ก็เรียกว่าใกล้จุดคุ้มทุนเข้าเรื่อยๆครับ สำหรับ F one the Movie ต้องชื่นชมเลยว่ารายได้จากนอกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สูงมากกว่า สามร้อย ล้านเหรียญเลย แสดงว่าภาพยนตร์ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้และในแง่เสียงวิพากษ์วิจารณ์คุณภาพของภาพยนตร์ด้วยนะครับ มาลุ้นกันว่า เอฟ วัน จะสามารถทำถึงจุดคุ้มทุนและเริ่มสร้างกำไรได้หรือไม่นะครับ ภาพยนตร์เรื่องถัดไปเป็นแอนิเมชันเรื่อง Smurfs ทุนการจัดสร้างไม่ทราบชัดเจนเลยครับ แต่รายได้ตอนนี้ทำไปแล้ว สามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ จากการเข้าฉายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นมาสำหรับทุนการจัดสร้างคาดการณ์จากภาคก่อนๆนะครับ ที่มีทุนประมาณ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ภาคนี้ก็น่าจะอยู่ตรงกลางนะครับ ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญประมาณนี้ แสดงว่า Smurfs จะต้องทำรายได้ประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญ ถึงจะมีกำไร เรื่องถัดไป How to Train Your Dragon นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันทำรายได้ทั่วโลกไปถึง ห้าร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำควบคู่ไปกับ Jurassic World Rebirth เลยนะจ๊ะ และเข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายนแล้ว ถือว่ารายได้ตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ คาดการณ์ว่ารายได้น่าจะอยู่แถวๆหกร้อยล้านเหรียญประมาณนี้ อีกหนึ่งภาพยนตร์แอนิเมชันที่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังเอามากๆเลยครับสำหรับ Elio นะครับ ทำรายได้ไปเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญทั่วโลก จากทุนการจัดสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ตอนนี้เรียกว่ารายได้ทั่วโลกยังไม่ครอบคลุมต้นทุนเลยนะครับ คาดว่าจะขาดทุนย่อยยับอย่างแน่นอน เพราะว่าเข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเดือนที่แล้ว ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับ รายได้ยังไม่ถึงรายจ่ายที่ภาพยนตร์ได้ใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะครับ เรียกว่าขาดทุนแง่ๆ และภาพยนตร์ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่องครับ ภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า eddington นะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่ง โดยมีนักแสดงแถวหน้ามาร่วมแสดงมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น juaquin phoenix Emma stone รวมไปถึง pedro pascal ด้วยนะครับ ตอนนี้ทำรายได้เปิดตัว สาม วันแรกนะครับ เข้าฉายวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ทำไปแล้ว สี่ ล้านเหรียญ เป็นรายได้เฉพาะในสหรัฐอเมริกาครับ ทุนสร้างคาดว่าประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านเหรียญ จุดคุ้มทุนนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ก็ต้องมาดูกันว่าภาพยนตร์ที่รับเสียงวิจารณ์ดีนะครับ ในเทศกาลภาพยนตร์อย่าง eddington เนี่ย จะสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องรายได้หรือเปล่า จากการที่มีดารานำระดับ A-list มากมายครับ สุดท้ายครับ ภาพยนตร์หุ่น Android ภาคต่ออย่าง Megan สองจุดศูนย์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้ว สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ จากทุนสร้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จุดคุ้มทุนเข้าไปแล้วครับ แต่จะให้ดีรายได้ควรมากกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญถึงจะเริ่มทำกำไร เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเดือนที่ผ่านมาครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเดือนนี้ จะเห็นได้ว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับ ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้ บางเรื่องเนี่ยขาดทุนย่อยยับเลย บางเรื่องก็ใกล้จะถึงจุดคุ้มทุนละ แต่ด้วยภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่นะครับ พาเหรดกันเข้ามาลงโรงฉาย เบียดรอบให้ตกไป แล้วก็ภาพยนตร์ที่ฉายไปก่อนหน้าก็จะมีรอบที่น้อยลงเป็นธรรมชาติของโรงภาพยนตร์ มันก็เป็นธรรมดาที่รายได้มันจะลดลงลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ผมเชื่อเหลือเกินตอนนี้มีคนลุ้นเอาใจช่วยซูเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า มากที่สุดครับ เพราะว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยต้องอยู่ประมาณ หกร้อย ล้านเหรียญเลยนะฮะ ถ้าจะทำกำไรและถือว่าประสบความสำเร็จในการเปิดตัวจักรวาล dcu มันจะต้องอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ต้องมารอชมกันครับว่าหลังจากที่หมดรอบหมดโรงฉายในโรงภาพยนตร์สำหรับภาพยนตร์ซุปเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า แล้วรายได้จะจบที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยว Movies ก็ขอเอาใจช่วยแฟนๆ dcu นะครับ รวมไปถึงแฟนๆซุปเปอร์แมนด้วย ขอให้ทะยานโบยบินไปจนถึง หกร้อย ล้านเหรียญอย่างน้อยๆก็ให้ได้จุดคุ้มทุนก่อนนะ ค่อยว่ากันเรื่องของกำไรครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการอัปเดตรายได้หนังในสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าหนังเข้าใหม่เรื่องไหนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องรายได้กันบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราดูครับ และภาพยนตร์เรื่องไหนที่จะลาโรงไปโดยที่ประสบความสำเร็จมหาศาล ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า Jurassic World Rebirth อย่างแน่นอนครับ ดูจากรายได้ตอนนี้และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนิ่งสักเท่าไหร่ สาเหตุก็อาจจะมาเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นหนังไดโนเสาร์แรกของใครๆหลายคน มันเป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัวครับ ผู้ใหญ่บางคนที่ดูหนังแบบลงลึกอาจจะไม่อินเท่าไหร่กับบทที่มันราบเรียบมาก แต่เด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นคนที่เพิ่งจะเข้าโรงหนังดูได้เนี่ยก็น่าจะอินมากครับกับไดโนเสาร์กับ Special Effect ต่างๆ ที่มันทำให้ดูไดโนเสาร์เนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองนะ คาดการณ์ว่า Jurassic World Rebirth อาจจะไปแตะรายได้ระดับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านเหรียญเลยนะครับ เป็นการประสบความสำเร็จด้านรายได้ที่ทำให้ผู้จัดสร้างเนี่ยน่าจะมีกำลังใจในการสร้างแฟรนไชส์ไดโนเสาร์ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงไดโนเสาร์มันก็ต้องอยู่คู่กับวงการภาพยนตร์อยู่แล้ว ตั้งแต่เราเริ่มต้นจักรวาลด้วยภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park นั่นเองครับ การคืนชีพของไดโนเสาร์หลังจากสูญพันธุ์ไปมากกว่า หกสิบห้า ล้านปีเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจและทำให้คนดูอยากเข้าไปในโรงภาพยนตร์เพื่อชมไดโนเสาร์ตัวเป็นๆอยู่เสมอนั่นเอง จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อัปเดตรายได้ภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ท่านใดชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องไหนเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์ด้านล่างครับ และอย่าลืมลากเมาส์ไปกด Subscribe กดไลค์ รวมถึงแชร์คลิปไปให้คนที่สนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ ได้มาพูดคุยกันได้มาติดตามชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า